ครับผมสวัสดีครับผม อันนี้มาเล่น นาดินครับผมมาเนี่ย เหยื่อก็ตามเคยครับผม เอามาบ่หลายครับผมเหยื่อ เพราะว่าเป็น ปลา อยู่ห้วยครับผม มาตกร้านก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับผม ก็สิมาเล่นสองแบบครับผม ก็สิเป็น ตก ไอ้ ตะกร้อวิ่งคิงสันครับผม อันนี้ตะกร้อวิ่งครับ แต่ผมสิเป็นแบบ เบ็ด สามดวงครับผมข้างบนนี่เป็นอีกดวงหนึ่งครับผม ข้างบนจะเป็นอีกดวงหนึ่ง เบ็ดเบอร์หาครับผม ใส่เบ็ดเบอร์หา ไอ้ตัวนี้จะเป็น ตกสองขิงยกครับผมตัวนี้ สองขิงยกครับผม ผูกสายพี่อีครับผม เบ็ดสองดวงครับผม ลองเบิ่งครับผมแล้วก็จะมีคิงริ้วครับผม คิงริ้วใส่สามเก้าคือเก่าครับผม นี่นะครับผม เบ็ดก็สิใส่อันนี้ครับ เบ็ดเจ็ดฟุตครับผม เบ็ดตีเงี้ยปอมเอามาตกในดินเซยเลยครับ นี่ครับไม้น้ำครับผม นี่ครับ อันนี้ก็สิเล่น เงี้ยครับ
เงี้ยหมู
เงี้ยหมู นี่เงี้ยหมูครับผมตกหนาดินเงินครับ แมว บ่ติดครับผมบ่ติด มาใส่เม็ดโฟมครับผม
เดี๋ยวเขาได้ปากกาไว้กัน สีที่แดงเลย
กล้องคือมืดร้อนย้อนแสงเลยวะ
ไม่เชื่อทั้ง
เม็ดโฟมครับผม
สีแดง
เม็ดโฟมสิ่ง
เราก็ตกเบิ้ลมา
นี่ครับเม็ดโฟมสิ่งครับผม ว่าได้กินเป็น เป็นต้องเขาครับผม แต่คนได้กินยังอยากเลย
ไม่ติดมือ
นี่ครับเหยื่อสูตรครับผม เหยื่อ ขนมปังมะพริกครับผมกับหมักมะพริกครับผม เอามาตะพ่อไอ้โต๊ะครับผมเพราะว่าปั่นเงี้ยปั่นบ่เงี้ยหรอกครับเลยขิงอยู่น้ำเนี่ย อันนี้เงี้ยขิงอยู่ครับผมปั่นสำนีพอครับ ไม่ต้องเอาปั่นเงี้ยครับผม
ตกเบิ้ลมือนะ
นี่ก็นี่ครับ หนาดินครับผม โอ้เหมือดว่ะย้อนแสง ไม่เห็นหู
มัน
เตรียมพร้อมแล้วครับผม บาทเนี่ย
หมายสอง
ว่ามึงกับนี่สิมีตัว อีดบอบ ลองมึงครับผม ว่ามันนี่มันสิมีตัวกินขึ้นมันนั่นบ่ครับ
ต้องเสียวงานนี่ด้วยวะ
ไม้เก่าหม่องเก่าครับผม นี่แหละครับผม ตีใกล้ๆกัน โอ้
เอ้า คือกี่ดอง
ต้องหานอนก็นี่ ตั้งหลายก็บ่นั่น ตั้งมันนอน สวยมากลงสิไหลเหี่ยวก็แต่น้ำ
ปล่อยน้ำมาเดี๋ยวว่าลุง
ลังนี้มาแล้วครับผม ลังนี้มาแล้วครับผม
ถูกบ่
ตีบ่ลง
สงสัย
ติด มันปลาไหลวะ
ปลาเต้าแต่
ปลาหยังเนาะ
เดี๋ยว
บวกบวกบวกมาเลย เห็นบ่
ตัวแรกแห่งมันครับผม
ปลาอะไรจ๊ะ
แต่ อ้าวอะไรวะปลานี่มันกินของมาได้คือปากแง่กินเบ็ดลมวะ ตัวแรกครับผม ปลาขาว อันนี้เป็น สองขิงยกครับผมนะ ยกว่าขึ้นเอาครับนี่เหรอครับหลังไหนครับผม
ตีบ่ลง
ยึดเลยเนาะเอาของกันดีวะ
ของกันเพื่อน
หัวหน้าทั้งนี้ก็ติดเนี่ย
เย็บในปากข้าหน่อยดิ
เนี่ยปลาขาว
ตัวซ้ำกัน
โอ้ปลาขาวคุยล่ำ ปลาคุยล่ำครับ คุยล่ำหน่อยแต่เพราะมันดิ่งบ่ขึ้นเลยแหมมันเป็น นักตะกร้อ เรื่องนี้ก็เอาอีกเรื่องนะครับผม
ขาหน่อยก็
ปลาขาวหน่อยมันปลาใหญ่ นั่นจิกตึกตึกตึกอยู่ ดึงค่อยๆ ติดบ่น้อวะเนี่ย
<laughs> ก็ว่าตีมันว่านะ
โอ้บ่ติดอีหลีหามไงวะ
ตอนนี้
มันเบา
ยังยัง
ดึงบ่นั่น นะครับ มันเป็นปลาหน่อยครับผม ดึงยกดึงยก นี่ครับดึง ไอ้ ยางว่าใครขึ้นครับผม สายเมียนมัน จึกจักจึกจักจึกจักอยู่ซิครับผม มันเลยวัดบ่ใครติดครับผม
นี่
ลองมันครับ
มันไหลเท่าไหร่จนนี้ไม่ต้มปลาทุกเนี้ย
บ่ติดอีหลี
นี่
นี่ครับ เลยวัดบ่ใครติด หลังนี้สงสัยสิเอาแล้วครับผม วัดเบิ่งกัน ปลาหน่อยดึง ไปปักปักอยู่ เออ หลอนมัดเลยบาด หอดบ่เข้า โอ้ครับผม <coughs> ไม่ไทยเบิ่งครับผมมื้อนี้ครับผม ตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ครับผม เจอตะกร้อ วิ่งครับผม ตะกร้อวิ่งขิงสันครับผมตัวนี้ ไม่ได้ไทยเบิ่งครับผม เอาว่าท่านครับผม นี่ครับผม ตะเพียนใหญ่อยู่ครับผม นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมตัวใหญ่ขามาเครื่องมือครับผม ขามาเครื่องมือตัวนี้ นี่สุดกับมากครับผม ประมาณ โลได้อยู่ครับตัวนี้ประมาณโลได้อยู่ครับ
ใส่โล่บนนั้น
ใส่โลได้อยู่มื้อนี้ เปลี่ยนแม่เดียวใส่โล เอาแค่นี้ก็พอแล้วแรง ใส่งาม ครับผม เก็บกวางหมดแล้วครับผมตอนนี้ เงียกันหมด เมื่อไทยคลิปไปเบิ่งครับผม ลูกค้าเขาร้านหลายครับผมเลยบ่อยากขายครับผม <coughs> เบิ่งปลาร่วมครับผมมื้อนี้ครับผม ก็บ่ได้หลายหรอกครับ อ้าวว่าเดีย
ที่จุดใส่อยู่นี่ติ
อยู่อยู่นี่แหละ
ปลาทั่ว
นี่ครับผมผลงานครับ
ปื๊ดตัวใหญ่ใช่ป่ะ
มันจะปลาหน่อยครับปลางี้มีตัวเดียว พอเหลียวแรงครับผม อืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้ำนะครับผม ครับสวัสดีครับ มีว่าขั้วไปเด้อเนี่ยเด้อ อันนี้มีขั้วไปเด้อน่ะ อันนี้ชุดนี้ก็แบ่งให้ร้านก๋วยเตี๋ยวกินครับผม ส่วนผมก็เอาตัวเดียวครับ ก็ได้หนึ่ง ปลาปลาปลานี่แหละ
เจ้าบ่ไปสิ
บัวเอาแต่ตัวเดียวอยู่ละ